โอเคครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี ชาวว่าวทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับ เอาน้องแดงมานะครับ แดงขาเขียวนะครับ หนึ่งร้อยเก้าเซนติเมตรนะครับตัวนี้ มาเล่นลมนะครับลมดีนะครับวันนี้ ปล่อยก็กลางๆนะครับ ถือว่าสูงกว่าปกตินะครับ ก็มัดไว้ที่เดิมนะครับต้นรักนะครับ ลมเบานะนี่ ตัวนี้ค่อนข้างจวดนะครับ เล่นลมดีนะครับ ลมเบานะ ถ้าใส่อย่างนี้ลมเบาเลย ใส่ลงนี่ลมเบา โอเค ร่วงไหม ผมดึงสักหน่อยแล้วกัน โอเค เกือบร่วง ดีลมมาก่อน ก็ตัวนี้ที่จริงเนี่ยมีคนเอานะครับ จองไว้นะครับว่าจะแพ็คให้นะครับน้องเขาโทรมายกเลิกนะครับบอกว่ารถล้มนะครับเอาเงินไปรักษาตัว ก็เลยไม่ได้เอานะครับ ตอนนี้ก็หลุดจองไป ลั่นดีมากนะครับตัวนี้ ดันธนูดีอ่ะ ผมแอบดูว่ามันเหมือนจะ มากินซ้ายหน่อยๆนะ มันจะตีมาซ้ายอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราเคาะธนูไปขวาสักนิดนึงนะครับช่วย นิดเดียวนะครับนิดเดียว ขึ้นชั้นเลยเว้ย ผมซูมให้ดูนะครับซูมให้ดู ซ้ายยาวกว่านะครับขวาจะหน่อยหนึ่งนะครับ เป็นอย่างนี้เราจะ ขยับธนูนะครับช่วยนิดเดียวนะครับนิดเดียว แก้ง่ายๆนะครับ ก็เล่นสนุกไปอีกแบบนะครับว่าวจุฬาเล็ก พกพาสะดวกด้วยนะครับใครที่เอาไปไหน ไปเล่น ขึ้นรถไปง่ายๆนะครับ ลมเบาเลย ช่วงนี้ลมดีหลายวันนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักพฤศจินะครับเดี๋ยวก็เข้าลมหนาวนะครับ ใครยังไม่มีนะครับก็จับจองกันได้ เดี๋ยวถึงเวลาจริงๆมันคิวยาวนะครับ ฟังกันเพลินๆนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยมันเป็น ที่ที่ผมมาลองประจำนะมันใกล้บ้านนะครับมันไม่ต้องขับรถไปไกลนะครับ ก็เล่นอยู่คนเดียวนะครับเหมือนเห็นเห็นอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับสองตัวไกลๆเลยครับเป็นจุดๆแต่เห็นเป็นจุฬานะครับแต่มองดูรู้ว่าเป็นจุฬานะครับ ก็ปีนี้เนี่ยไม่ค่อยได้ทำว่าวใหญ่เล่นนะครับ เพราะว่ากะว่าจะทำว่าวเล็กนะครับแล้วก็ปีนี้ว่าจะส่งนะครับจะลองส่งดูนะครับ ว่าวเล็กนะครับ ร้อยเซนนะครับว่าวใหญ่ก็ น่าจะต้องมารับเองที่บ้านนะครับไทยที่อยากได้นะครับ ดูดูไปดูดูมามันก็ ปกติแล้วนะมันก็ไม่กินซ้ายเท่าไหร่นะ อืมแต่ก็แอบแอบไปซ้ายนิดเดียวนะ ต้องขยับเลยแหละ แต่ถ้ามองเผินๆนี่ก็ดูไม่ค่อยออกนะครับต้องต้องนั่งดูเรียนนานนะครับ เราจะเห็นครับอาการ นะ มันจะตกมาซ้ายหน่อยนะครับแต่ขวาจะจะนิดเดียวนะครับ เพราะปกติแล้วว่าวมันจะต้องมาอยู่สักประมาณนี้นะครับอันนี้มันจะชิดซ้ายเยอะนะครับ มันจะไปขวาเล็กน้อย มาขวาขึ้น แต่ว่ามันจะทิ้งทิ้งซ้ายเยอะนะครับเห็นนะ อันนี้ไม่ยากนะครับเดี๋ยวขยับธนูนะครับก็หาย โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก่อนใครนะครับ ลมหมดแล้วนะครับทิ้งลงแล้วนี่ สายลงแล้ว ไม่ลงเว้ย ลงไม่เอาลงไม่เอา ลงไม่เอา เอ้ย ลงแล้วได้กลับแล้ว โอเคนะครับดีไม่ลงยอดไม้ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ